อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้มีคำถามนะครับจากในกลุ่มถามมาว่าเออเวลาสัญญาณเข้ามาเนี่ย นะครับมีหน้าเทรดยังไงบ้างนะครับ ซึ่ง ใช้อะไรเป็นตัวตัดสินใจนะครับ หรือว่า มีวิธีการ action ยังไงนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าวิธีการเทรดเนี่ยนะครับ อันนี้ผมเกริ่นก่อนนะ มันมีสองแบบนะครับ ตามเทรนกับสวนเทรน นะครับ ซึ่งตามเทรนกับสวนเทรนเนี่ยมัน มันมันใช้ได้ทุกสกุลเงินแหละ แต่ว่าสิ่งที่เราจะให้ความสำคัญคือประเภท ลักษณะของสินค้านั้นๆนะครับ ถ้าสมมุติผมจะเทรดทองคำผมอาจจะพิจารณาเล่นตามเทรนมากกว่าสวนเทรน หรือถ้าจะสวนเทรนผมก็คงสวนเทรนด้วยกรอบ time frame แคบๆ เพื่อ เพื่อเล่นสั้นๆนะครับ เพราะลักษณะสินค้าของทองคำเนี่ย ผมเปิดกราฟให้ดูครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูจะเห็นว่ามันเป็นเทรนเนาะ ยิ่งดูใน time frame ใหญ่ขึ้นเนี่ยจะเห็นภาพชัดเลยว่า สินค้ามันเป็นเทรน ถ้าเราจะสวนเทรนเราสวนได้ แต่เราก็สวนได้แค่จุดที่มัน ที่มันสวน สวนได้หลายจุดนะ เอาจริงๆอ่ะ แต่เราก็ต้องมั่นใจจริงๆนะครับ ว่ามันจะสวนได้เนี่ย ที่ผมตีไว้เนี่ย มันชนปุ๊บแล้วมันกลับ มันชนปุ๊บแล้วมันกลับ มันก็เป็นเรื่องของ price action นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยสวนได้ ด้านบนเนี่ยสูงมากๆเนี่ยสวนได้ นะครับ โมเมนตัมไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ โมเมนตัมไม่ค่อย ไม่ค่อยมีแรงที่จะขึ้นไว้ต่อเงี้ย เราอาจจะหาจังหวะเล่นสวนเทรนได้นะครับ สวนเทรนคืออะไร คือตามหลักถ้าสินค้ามันเป็นเทรนเราก็ควร buy ใช่ไหมครับ ส่วนเทรนเนี่ยเราจะเล่นเป็น sell นะครับ ซึ่ง ผมเนี่ย ชอบเล่นสวนเทรนกับสินค้าที่มันเป็น sideway หรือพวกสกุลเงิน ถามว่าแล้วทำไมคู่เงินเนี่ยมันเป็น สินค้ามันถึงเป็น sideway นะครับ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันคือการ pair กันนะครับ ระหว่างคู่เงินหนึ่งกับอีกคู่เงินหนึ่ง ในกรณีนี้ก็คือคู่เงินออสเตรเลียนะครับกับแคนาดา ซึ่งเป็นประเทศที่ไม่ใช่ประเทศมหาอำนาจ เป็นประเทศที่เจริญแล้ว แต่ว่ามีมีเสถียรภาพค่อนข้างสูง นะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันก็จะสลับกันขึ้นสลับกันลงนะครับ เป็นเรื่องปกติ นะครับ ผมก็เลยชอบที่จะเทรด พวกประเทศที่มันมีมีเสถียรภาพ มันจะไม่ค่อยมีอ่าเขาเรียกอะไรแกลบหรือแบบความ หวือหวามากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นเนี่ย โอกาสที่มันจะขึ้นหรือลงที่เป็น sideway ที่เป็นจังหวะให้เราได้สวนเทรนเนี่ย มันจะสูงมากเลยครับ นะครับเพราะงั้นเนี่ยผมก็จะ ชอบที่จะเขาเรียกอะไรเล่น counter trend กับพวก สกุลเงินเป็นหลักนะครับ โอเคนะครับ มีตามเทรนกับสวนเทรนนะครับ ผมเลือกที่จะสวนเทรนในสกุลเงิน เพราะถ้าสังเกตดูเนี่ย สินค้ามันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับ เป็น sideway นะครับ ทีนี้คำถามคือตัดสินใจยังไง มีวิธีการยังไง ถ้าจะเล่นสวนเทรนผมจะเล่นตามแนวรับแนวต้านนะครับ แนวรับแนวต้านคืออะไร แนวรับแนวต้านก็คือจุดที่มันชนแล้วมันเด้ง เราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนคือแนวรับแนวต้านใช่ไหมครับ เราก็มอง time frame ใหญ่ๆนะครับ ย้อนไปหาอดีตก่อนเลยครับ อาจจะใช้ time frame อ่า week ก็ได้นะครับ เพื่อเพื่อตีก่อนนะครับ เนี่ยอย่างจุดเนี้ยนะครับ มันขึ้นมาชนแล้วมันลงใช่ไหมครับ พอลองตีดูเนี่ย มีนัยยะสำคัญอะไรไหมครับ คือถ้ามันไม่ได้มีมาก ก็อาจจะว่าจุดนี้อาจจะยัง เอ่อ ถ้าตาม ไอ ซี ที เขาบอกมันเป็นจุดที่ที่เป็น liquidity เดี๋ยววันหนึ่งมันจะมาถึง แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ เพราะเราใช้ time frame ใหญ่อาจจะหมายถึงอีก สิบ สัปดาห์ อีกอะไรสัปดาห์อะไรเงี้ย แต่ว่าอันนั้นมันเป็นการพูดไกลเกินไปนะครับ เราเราเทรดโซนไหนเรามาเรามาตีตรงนั้นเราค่อยๆตีไปก่อน อ่าอย่างโซนเนี้ยนะครับ เป็นแนวรับแนวต้านชัดเจนนะครับ ถามว่าผมรู้ได้ไง หนึ่งเมื่อวานผมก็ได้ออเดอร์เนี้ยนะหนึ่งมันมาชนตรงนี้ ปึ้ง แล้วมันก็ดีดลงนะครับ ในอดีตเคยมาไหม เคยปึ้ง ดีดลงนะครับ เคยอีกไหมในอดีตเคยปึ้ง ดีดลงเนี่ยสองครั้งนะครับ แปลว่าครั้งเนี้ยก็ชนแล้วดีดเนี่ย มีโอกาสที่คือยิ่งมันชนบ่อยอะโอกาสที่มันจะทะลุไปต่อได้เนี่ย ก็จะสูงมาก แล้วถ้ามอง Market Structure นะครับ หรือโครงสร้างราคานะครับ สังเกตว่ามันขึ้นมานะครับ จาก low นะครับ คือมันทำ บี โอ เอส ละ Break of Structure แล้ว ก็คือขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงมาไม่ต่ำกว่า low เดิมแล้ว แล้วก็ดีดขึ้นไปเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็น อ่า เป็นแนวรับแนวต้านที่น่าสนใจนะครับ เมื่อไหร่ที่ราคาเนี่ยมันอยู่เหนือเส้นเนี่ย เราก็จะเรียกเส้นนี้ว่าแนวรับ แต่เมื่อไหร่ที่มันอยู่ต่ำกว่า เราก็จะเรียกว่าแนวต้าน แปลว่าโอกาสที่ชนแล้วดีดกลับเยอะ ถามว่าตรงนี้ผมรู้ได้ไง ก็นี่ไง ย้อนมาดูอดีตนี่ไง ชนปึ้ง แล้วก็ดีดลงนะครับ ชนปึ้ง แล้วก็ดีดลงนะครับ แถวๆนี้นะครับ หรือเนี่ย หรือตรงนี้ชัดเลยนะครับ เนี่ย ชนปึ้ง แล้วก็ดีดขึ้นนะครับ มันก็เป็นจุดที่ให้เรา เอ่อ เขาเรียกอะไร ประเมินคร่าวๆก่อน คือเราต้องมาหาแนวรับแนวต้านก่อน เราถึงจะรู้ว่าเราควรจะ action ตรงไหนนะครับ อ่า เนี่ย เนี่ย แถวๆเนี้ยนะครับ แถวๆนี้ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเนี่ยในอดีตมันเคยมาชน แล้วก็ดีดกลับ ตรงนี้มันลงมา มันเป็น false break เหมือนจะทะลุไป แต่ก็ไม่ผ่าน เพราะว่าอะไร market structure มันเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะงั้นถ้าใครจะเล่นฝั่ง buy ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ เอาว่าผมก็ได้ buy ตรงนี้มาเหมือนกัน แล้วก็ขึ้นไปเคลียร์กำไรแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องอดีตนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆว่า เราหา เราหา แนวรับแนวต้านที่สำคัญก่อนนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ได้แล้วนะครับ จริงๆตรงนี้ก็ มีไหม ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่มันมีแหละแต่ว่ามัน อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนี่ย นะครับเนี่ยเอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับได้เส้นแค่นี้มาเราก็รู้ละ ทีนี้เราล่อย่อมาใน time frame พวกอ่า day เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าราคาเนี่ยมันก็อยู่ย่านๆนี้แหละ นะครับ อาจจะทะลุนี้ไปได้หรืออาจจะย่อมาก่อนอันนี้ก็ ค่อยมาย่อดูใน time frame ที่เล็กลงเห็นไหมครับว่าเมื่อวานเนี่ยมันชนตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ผม ผมเข้าออเดอร์เลย นะครับคือเอาจริงๆมีสองอย่างชนปุ๊บเข้าปั๊บ นั่นคือการตั้งพวก buy stop sell stop หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ อ รอปิดแท่งก่อนนะครับแล้วถ้าแท่งเนี้ยนะครับมัน มันทำท่าที่จะไม่ไปต่อแล้วก็เข้า sell ได้เลยแต่ว่า ถ้าเข้าตรงนี้เพื่อนๆอาจจะได้ราคาที่ประมาณตรงนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นราคาที่ดีอยู่ดีนะครับเหมือนจะเป็นราคาที่แย่ใช่ไหมครับแต่เมื่อมัน confirm แล้วว่ามันไม่ไปต่อนะครับ stop loss ก็ตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับหรือ หรือ เอาจากตรงเนี้ยไปตรงนี้แค่กี่จุดเองร้อยกว่าจุด นะครับ นะในกองทุนเนี่ยเราสามารถตั้ง stop loss ได้เป็น ห้าพัน จุดเลย เนี่ยถึงตรงเนี้ยนะครับเพื่อนๆคิดว่าจะมาถึงไหมครับ หมายถึงถ้าในกรณีเราเทรดไม้เดียวนะ คือมันโคตรไกลเลยอะนะครับ ที่คุณจะสอบตกนะ เพราะงั้นเนี่ยเอาจริงๆคุณไม่ต้องตั้ง stop loss ก็ได้นะครับ แต่คุณก็ต้องประเมินแล้วว่าเออจากตรงเนี้ยไป ห้าพัน จุดอะมันมันไกลมากไหมถ้ามันไกลมากก็ไม่ต้องก็ได้ นะครับแต่ถ้าตั้ง stop loss ก็ตั้งเผื่อไว้หน่อยนะครับ อย่างเงี้ยก็ได้กำไรแล้วไม้เนี่ยนะครับ ทีนี้เอ่ออันนี้ผมแค่ดูแนวรับแนวต้านเองนะ นะครับก็ดูว่าถ้าราคาเนี่ยมันมีมันมี action นะครับมันมี มันอยู่ในโซนที่มันเป็น action ของมันนะครับเราก็ค่อยมา action ตอนเนี้ยถ้าดู Market Structure อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอก Time Frame Day ก็จะเห็นว่ามันเป็นขาขึ้นเนาะ เพราะงั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่มันย่อมาอยู่ในจุดที่ ถ้าเราวัด Fibo นะครับเอาจากเอาจาก low ล่าสุดไป high ล่าสุดนะครับ อ่ะนะครับ ก็ ใช่ป่ะ อ่ะนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็น <laughs> งงไหมเนี่ย จะงงไหมเนี่ย นะครับ อย่างเงี้ย ถ้าในกรณีที่เราจะพิจารณาที่จะ buy ใช่ไหมครับ เพื่อเล่นตามเทรนนะ เราก็รอให้ราคาเนี่ยมันลงมาที่ หกสิบเอ็ด ก่อนนะครับ หรือโซนนี้ แล้วเราก็ค่อย buy ตาม อันนี้เรา bias ว่าราคามันทำ market structure เป็นฝั่งขาขึ้นแล้วนะครับ ถ้าใครยังงงเรื่อง market structure เนี่ย เดี๋ยววันหน้าค่อยอธิบาย หรือไปดูใน YouTube ก่อนก็ได้ แต่อย่างเงี้ยถ้าเราจะพิจารณา buy นะครับ เราอาจจะรอราคาที่ได้เปรียบเนาะ ก็ลงมาที่ หกสิบเอ็ด แล้วเราค่อย buy อย่างเงี้ยครับ เราก็มา follow ก็ได้ครับ เราตีเส้นก็ได้ หรือจะทำอะไรก็ได้ครับผมตีเส้นผมว่าตีประมาณเนี้ย ลบ Fibo ออกนะครับ เนี่ย ก็ถ้ามันลงมาถึงราคาเนี้ย ผมก็อาจจะพิจารณาที่จะเข้า buy เพื่อเล่นตามเทรนนะครับ สวนเทรนเนี่ยผมสวนที่แนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ อย่างที่บอกนะ ถ้าสมมติมันทะลุตรงนี้ไปปุ๊บเราก็ไปหาแนวต้านใหม่ แนวต้านใหม่ก็คือตรงไหนอ่ะ ไม่ต้องมองไกลก็ได้ครับ มองแค่แค่ประเมินด้วยสายตานะ อาจจะเป็นตรงนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ก็ใช่นะครับ ตรงไหนอีกนะครับ ตีไปได้เรื่อยๆแหละครับ ถ้ามองย้อนอดีตเนี่ย เราจะเห็นภาพชัด อ่า ตรงนี้ก็ใช่นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย ตรงนี้ก็ใช่นะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ ราคาอยู่โซนไหนก็เล่นแค่โซนนั้น ไม่ต้องไปโฟกัสเยอะ ถ้าอย่างเงี้ยเริ่มงงแล้ว เริ่มใส่แนวรับมาเยอะแล้ว ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะ ซื้อในราคาที่ได้เปรียบ อย่างที่ผมบอกไปเสมอนะครับ ว่าเมื่อไหร่ที่มันลงมาถึงราคาที่เรารู้สึกว่า เออ น่าซื้อแล้วได้เปรียบ ก็ซื้อไปเลยครับ อย่างนี้ผม sell ไปเนี่ยถามว่าได้เปรียบไหม ได้เปรียบแล้วครับ ไม่ ไม่ได้แย่ครับ sell จุดนี้แล้วก็ทำกำไรเนี่ยครับ อันนี้ผมใช้แค่แนวรับแนวต้านนะ ยังไม่ได้พูดเรื่องการเทรดตามเทรนแบบ แบบ เอ่อ ใช้ อี เอ็ม เอ ใช้ อ่า พวก ซี ซี ไอ นะ จริงๆใช้แค่แนวรับแนวต้านเนี่ยก็เพียงพอแล้ว แล้วก็มาผสมกับการ Money Management นะครับ แค่นี้ได้กำไรแล้วนะครับ ง่ายๆเลยครับ ส่วนถ้าใครรู้สึกว่า เอ้ย เห็นแค่นี้จะไปชัวร์ได้ไง เอาก็ลองใส่พวก ซี ซี ไอ มาดูครับ ซี ซี ไอ ก็เอาสักสิบ เนี่ย อย่างเงี้ยก็จะ ก็จะเห็นว่า อ่ะ ราคาที่มันขึ้นไปเนี่ยนะครับ แรงซื้อมัน มันเป็นยังไงนะครับ อย่างอันเนี้ยแรงซื้อมันก็ อ่า ที่ผมเข้าเซลล์ใช่ไหมครับ แรงซื้อมันก็ค่อนข้างจะสูง แต่ไม่ได้พีคมากขนาดแบบอาจจะหมดแรงนะครับ มันก็เป็นเรื่องของ chance of probability นะครับ หรือความเสี่ยง สมมุติว่าหวยเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่า รางวัล เลขท้ายสองตัวเนี่ยโอกาสมันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือ ศูนย์ ศูนย์ ถึง เก้าเก้า ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราซื้อในจุดที่ได้เปรียบ เนี่ยเราอาจจะประเมินแล้วว่าเออหวยตัวไหนจะไม่ออกบ้างแล้วอาจจะคัดออกไปสักห้าสิบตัวแปลว่าโอกาสถูกหวยเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว เปรียบเทียบเงี้ยเดี๋ยวจะงงนะครับมันเป็นเรื่องเอาง่ายๆมันเป็นเรื่อง chance of probability นะครับเป็นเรื่องของโอกาส นะครับสมมุติว่าผม sell ตรงเนี้ยนะครับแล้วผมไม่ตั้ง stop loss เนี่ย เอ่อมันต้องราคามันต้องทะลุ high ของ high ของ high ไปอีกซึ่ง ผมไม่เชื่อว่ามันจะเป็นแบบนั้นที่มันจะพรวดขึ้นไปทีเดียว ผมเชื่อว่าสินค้า sideway มันจะต้อง sideway หมายถึงอะไรหมายถึงโอเคมันอาจจะขึ้นไปตรงนี้ ก็พันจุดเองขาดลบติดลบแค่สิบเหรียญผมว่าจะ sell ตรงนี้อีกไม้หนึ่งก็ได้นะครับเพื่อราคาลงมาแล้วผมก็เก็บกำไร นะครับเพราะงั้นเนี่ยผมถึงแนะนำว่าเล่นแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับธรรมดาธรรมดา นะครับอันนี้เอาแนวรับแนวต้านนะครับมาบวกกับโมเมนตัมมันก็ทำให้เรากรองจุดเข้าได้ดียิ่งขึ้น นะครับซึ่ง วันนี้เอาประมาณนี้ก่อนเพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะงงนะครับ Time Frame ก็ดู Time Frame ใหญ่ไปเลยถ้าจะเอาได้เปรียบครับวันหนึ่งผมไม่ได้เทรดบ่อยครับอาจจะสามวันออเดอร์นึงหรือแบบ ถ้าจะเอาวันละออเดอร์ใช่ไหมครับก็มาเทรดใน Time Frame เอช หนึ่ง ซึ่งเราตีอยู่แล้วเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าราคามันจะลงมาโซนไหน ปึ๊บลงถ้าลงมาโซนนี้ อย่างที่ผมบอกผม ผมมองว่า ราคามันทำ market structure เป็นเป็นขาขึ้นเพราะงั้นเนี่ยผมเชื่อว่าลงมาโซนเนี้ยอาจจะลงมานิดหน่อยหรือ ไม่ไม่ไม่ทะลุ ไม่ทะลุ low เดิม ก็น่าจะกลับขึ้นไปได้แต่ low เดิมเนี่ยหมายถึง low ไหนนะครับหมายถึง low นี้เลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ คือเอาจริงๆมันก็ไม่ควรหลุด low นี้หรอกแต่ว่าตลาดอ่ะมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ เพราะงั้นถ้า ถ้าใครที่เทรดเผื่อได้ โอกาสชนะก็จะสูงขึ้นแค่นั้นเอง นะครับเพราะงั้นมันเป็นเรื่องของโอกาส chance of probability ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะเอาชัวร์จริงๆเราก็รอให้มันลงมาจุด จุดนี้เลยนะครับแล้วเราค่อยเข้า buy ถ้าเอาได้เปรียบแต่แปลว่าคุณอาจจะต้องรอนานหน่อยอาจจะหมายถึงอาทิตย์นึงเข้าออเดอร์ได้ทีนึงหรืออะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องดุลพินิจล้วนๆนะครับเพราะ เพราะว่าผมถึงบอกไงว่าต่อให้ผมบอกไปอย่างเงี้ยหลายๆคนก็ทำไม่ได้อยู่ดีเพราะเขาไม่ฝึกครับ สุดท้ายแล้วคุณต้องฝึก วิธีการเทรดเนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะครับ มีเยอะกว่านี้ง่ายกว่านี้ก็มีครับแต่คุณต้องฝึกถ้าคุณอยากสำเร็จ แต่ถ้าคุณจะไม่ฝึกก็ copy trade เอาผมมีให้ copy trade นะครับสบายๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับคลิป เทคนิคไม่มีอะไรมากใช้แค่แนวรับแนวต้านกับโมเมนตัมในการเข้าเฉยๆในสินค้าที่เป็น sideway นะนี่บอกไว้ก่อนนะ สินค้าเป็นเทรนเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนึง นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ครับครบถ้วนครับสวัสดีครับ